เอาละค่ะ หลังจากเราฟังกลุ่มที่แล้วพร่ำเรื่องยูเรเนียมไปแล้ว มาทำความรู้จักกับแร่แกรไฟต์กันเถอะค่ะ แต่ก่อนอื่น เปลี่ยนสีหน่อยสิ editor ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ว่าไหม พีชี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาโผล่ในวิดีโอนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฮิฮิฮิงั้นไปทำความรู้จักกับแกรไฟต์กันเลย สูตรทางเคมีของแกรไฟต์คือคาร์บอน แกรไฟต์เกิดขึ้นในหินแปร ซึ่งเป็นผลมาจากการลดลงของตะกอนสารประกอบคาร์บอนในระหว่างการแปรสภาพ นอกจากนี้ยังเกิดขึ้นในหินอัคนีและในอุกกาบาต
ซึ่งแร่แกรไฟต์จะเกิดร่วมกับแร่อื่นๆ เช่น ควอตซ์ แคลไซต์ ไมกา เหล็ก และทัวมาลีน แร่แกรไฟต์มีลักษณะเด่นคือ เป็นแผ่นบาง สามารถงอได้ แต่ไม่มีความยืดหยุ่น สามารถนำไฟฟ้าได้ จะให้สีดำที่มือกับกระดาษ โครงสร้างแร่แกรไฟต์เกิดจากการที่อะตอมของคาร์บอนในแกรไฟต์นั้น สร้างพันธะโคเวเลนต์ต่อกันเป็นวง วงละหกอะตอมต่อเนื่องกันอยู่ในระดับเดียวกัน โดยเชื่อมต่อกันเป็นชั้นๆ แต่แรงระหว่างชั้นนั้นจะอ่อนแอ จึงสามารถแบ่งแกรไฟต์ได้ง่ายครับ
สมบัติทางกายภาพ แกรไฟต์จะมีสีดำเหมือนเหล็กกล้าหรือเทา โครงสร้างผลึกสามเหลี่ยม การแตกจะแตกเป็นแผ่น ความแข็งตามมาตราส่วนหนึ่งต่อสอง ความแวววาวจะเป็นลักษณะโลหะและหยาบ นำไฟฟ้า จุดหลอมเหลวอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส จุดเดือดอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ดัชนีการหักเห ไม่โปร่งใส
การนำไปใช้ประโยชน์ แร่แกรไฟต์ในธรรมชาติ มีการนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องการผลิตเหล็กกล้า เช่น เหล็กปั้น ซับเตาโลหะ หรือในอุตสาหกรรมเครื่องเขียนอย่างเช่น ดินสอ อุตสาหกรรมผลิตแบตเตอรี่ และอุตสาหกรรมทำสารหล่อลื่นครับ และยังใช้ในการผลิตอุปกรณ์ที่ช่วยในการลดการสูญเสียความร้อน ในอุปกรณ์เบรกรถยนต์ อีกทั้งแร่แกรไฟต์ยังใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอื่นๆ อีกดังนี้ เช่น วัสดุแกรไฟต์สามารถใช้เป็นวัสดุทนไฟโดยใช้เป็นหลักในการทำหม้อหลอมแกรไฟต์ในการผลิตเหล็กกล้า วัสดุแกรไฟต์ยังสามารถใช้เป็นสื่อกระแสไฟฟ้าในอุตสาหกรรมไฟฟ้า โดยใช้เป็นขั้วไฟฟ้าการผลิตแปรงแท่งคาร์บอน ท่อคาร์บอน ปรอทขั้วบวกแกรไฟต์ เครื่องซักผ้า ชิ้นส่วนโทรศัพท์ โทรทัศน์ หลอดเคลือบภาพและอื่นๆ วัสดุแกรไฟต์สามารถใช้เป็นวัสดุหล่อลื่นที่ทนต่อการสึกหรอได้ เช่น แกรไฟต์นม ที่เป็นน้ำมันหล่อลื่นที่ดี วัสดุแกรไฟต์สามารถใช้สำหรับต้านทานการกัดกร่อนได้ ซึ่งนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมปิโตรเลียม การผลิตไฮโดรเจนซัลไฟด์กรดและด่าง เส้นใยสังเคราะห์ เป็นต้นครับ สำหรับการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับแร่แกรไฟต์ก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ
ขอขอบพระคุณทุกๆคนที่รับฟัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ